สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อยู่ ทุ่งนาบ้านคุณยายทูลเอง แมทริกมากับป้า มามาทำเวียกให้คุณยาย ก็เลยพาพี่เวฟมาหาน้องที่บ้านคุณยาย นี่อาริสก็โตแล้ว แมทริกก็โตทานเพื่อนแล้วนี่แมทริกโตกว่าพี่แล้วนี่พี่แมทครับ สวัสดีครับยังลูก ครับ เก่งมากเลยลูก Oh round and round round and round <laughs> อลิสอลิสฟันเหรอ round and round เอาเอาทำไม ว่าผู้ใดตัดอ่อนผมหายใจเบิ้งดูมามีดูสิน่ะ ไหนไหนไหนมามีดูหน่อยไหนให้มามีดูก่อนมีใครตัดผมให้นี่ตัดผมอย่างคือตัดคิ้วนะมันบอกใส่มันคือสิโกตะหน่อยแถเบิ้ง ลุงตัดให้เหรอ ฮะป๊าป๊าตัดให้เหรอ ไหนมามีดูก่อน ปาดโถ คือตัดพูด <laughs> ไหนดูสิ โบ ไหนหันหน้ามา อันนั้นเนาะ โอ้โอ้อยากอยู่กับน้องด้วยเหรอโอ้พี่ก็สวยจังเลย โอ้พี่ก็สวยตังเลย <laughs> ไหนไหนไหนโอ้พี่แมทที่ขึ้นรอแท้ใช่เบิ่งดู มึงส่งผมพี่แมทดูผุน อี คือรอแต่หน่อยแท้วะ พี่แมททิกฝรั่งน้อยมามี อย่าไปเอานั่นใส่แมงกีซ่อนย่ายเด้อนั่น นี่นี่ก็จะ เปิดไฟตอนกลางคืนไต่แมงกีซ่อน อย่าไปใส่ของย่ายลูกไม่เอา มันจะเปิดไฟนะคะ หล่อไฟ หล่อแมงมา มาสิโต๊กอย่าไปเล่นของย่ายลูกมา ไม่เอาไม่เอา ไม่เปลี่ยนน้ำเลยเห็นไหมนะ ไปไปเล่นนู่นไป เอา อะไรทำดีๆทำดีๆมันจะตก มันจะหล่นมาให้มามีเก็บให้ไหมนี่ มามีเก็บให้หรือเก็บเอง เก็บอย่างนี้เหรอ โอเคไป ขี่มอไซค์มาก็ต้องใส่แว่นตากันลม ใช่ไหมคะ ฮะ อย่าทำให้น้องลูก ฮะ ฮะ พี่แม่ไปไหน พี่แม่ทิกไม่เอา ทิก ไม่เอาโนโน ไม่ทำของยาย ยายจะมาเปี้ยนั่นน่ะ ทิก อืม หูเหรอ ไม่เอาไม่เอาเบิ้งเบิ้งยายยายมาดูสินี่ยาย เมฟโนเบิ้ง ไม่เสียใส่ทำไมไม่จะตีเด็กหน่อยซุ่มนี่เบิ้งเบิ้ง เป็นยังไงพี่แม่ทิกหลบเดี๋ยวนี้เบิ้ง ลุกลุกขึ้นเลยแล้วลุกขึ้นเหมือนมิตรเปียนี่ เร็ว ไปขึ้นไป ไปเล่นไปเล่นอันอื่นหนุนๆไปเล่นอันนู้นไป ไป น้องไม่
นี่เด้นี้
น้องไม่น้องว่าเบิ่งลูกไส้เธอด้วยนี่หนุ่ม ไปไปไปเล่นกับพี่ไป ไปดูสิเนี่ยอะไรเยอะแยะเลย หู ไปดูสิพี่เม็ดไปดูสิเร็วๆอะไรเยอะแยะเลยดูดูดูนู่นหูอะไรอ่ะ โอ้มีนกไหม แมจิกมีนกไหมลูก
นก
โหนกกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หก
ฮะ
รถมาแล
โอ้มาแล้ว
้ ว เจอโดน
รถชน ฮะรถมาแล้ว
โดน
หู หูพี่แม่ยังไม่เอาใส่ของยายไม่เอานะไม่ทำแบบนั้นลูก The wheels on the bus go round and round, round and round,
ชี
round and round.
ชี
พี่ทีกไม่เอาไม่ทำเฮ้ยเฮ้ยหุ่นก่อนบักไงนึงบัดนี้เอาเบบ วางหน่อยนี้ ดูสินะใครมาน่ะ ไปไปไปดูสิใครมาไปดูสิไป พี่แมท อุ้ยป่านจับปูใส่กระด้ง อีกหน่อยเมลเด็ด โตกว่านี้ก็ยิ่งจะจับปูใส่กระด้งเลยเนี่ย
มา มา
ใครมา ใครมา ฮะ ใครมา ฮะ ยังมีดนตรีในสมองตลอดเลยเต้นตลอดเลยเพิ่นนี่
ฉีกมาแล้ว
พี่เวฟอย่าเล่นอันนั้นมันจะโดนเพื่อนอ่ะเอาก้อนใหญ่ๆเอาไปทิ้งเร็ว ไปเอาไปทิ้งเลยลูกไปเห็นไหมมันจะโดนเพื่อนไป
นี่
โอ้ยบ่เต็มบ่แล้วน้องยายเอ้ย พี่เวฟ ไปหายายไปเร็ว ไปหายายเร็ว เร็ว โว้ย พี่เวฟไป ไปไปไปเบิ้งไม้เรียวไม้เรียวมาละ ลองดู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  มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงลูกเดี๋ยวนี้เบิ้ง เบิ้ง บ่ยานบ่มียานบ่มียาน ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปแล้วแล้วพี่เบฟเบิ้งมันมีจะเปียพี่เบฟอีดีได้บาทนี่ ไปแล้วได้จะไปเทศทองยายโอ้ย ยายเอ้ย กระมังเต็มแล้วเด้อนี่เด้อ มาตีเด็กหน่อยซุ่มนี่เด้อนี่ พุ่น คนใส่คนใส่ เงือถือ ขันเขียวมันอีดีได้บอกได้หน่อยนี่ฮะ หืม ไปพาน้องไปไปน้องไปหาลิศไปพอแล้วไปเร็ว เร็วพี่เบฟมาเฮ้ยตุ๊กแกผีเฮ้ย ตุ๊กแกผีมา แม่มาตุ๊กแกผีมาเร็วๆ อืมไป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 เดินเดิน เดิน ไปไปไปเร็ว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 ไปไปจับมือน้องไปด้วยไป กลัวตุ๊กแกผีเร็ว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  ไปไป ไปเร็วไปเร็ว ระวังโดนท่อระวังน้องจับท่อ โอ้ยจะล้มล้มล้ม <laughs> พี่เบฟจับน้องขึ้นเร็วๆ โอเคโอเคปล่อยน้องให้น้องเดินเองมันจะล้มลูก ไป โอ้ยคุณ อืมโอ้ยล้มล้ม ปล่อยน้องลูกปล่อยน้องได้แล้ว ปล่อยน้องได้แล้ว
ให้มัมมัมไหม มัมมัมข้าวต้มไหม
แม่จีกพี่เบฟจะไปไหน ไม่เอาไม่ไปเล่นบ้านยายไม่เอา
ไม่ไปลูกไม่ไป
พี่เบฟ
มันร้อนลูกอยู่ข้างในมันร้อน
อืม เบฟ พี่เบฟ มา อืมสิแม่นฟังหลาย ไปเบิ่งเด้ออยู่กะละมังหั่นพากันคนนึงบ่ใส่เต็ม
เอาเจ้าก็คือบ่เอาออกจะไปทายน้ำให้ข่อยเลยคันถามผู้ใดเฮ็ด
มาผู้นั้นเฮ็ดจะบอกให้มันไปหายได้สองคนนั่น
โอ้ยมันผู้ใดข่อยแฮงบ่แข็งแรงบอนตัวเฮ็ดภายในไทย
เขาบ่ได้เฮ็ด เออวันละไปเฮ็ดนั่น น้ำเขียวอึ่งถึงอยู่
แม่ไหมอ่ะแม่ไหมอ่ะ
อืม เมฟเข้าไปในบ้านละ พี่เบฟ
เอาตัวสิพากันไปจังได๋กูก็คือบ่
มา
ถามกูก็บ่จอดถามกูเด้เนาะ